สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ สำหรับ เปลี่ยนคลัตช์รถ 10 ล้อนะครับ อันนี้รถ 10 ล้อฮิโน่ เพื่อนๆที่ใช้รถใหญ่นะครับ เวลาขับรถเดินทางมาทางภาคตะวันออก รถเกิดคลัตช์หมดเนี่ย รถใหญ่มันไปไหนไม่ได้ ใช้รถยกก็เป็นหมื่นเลยครับ ยก กลับไปที่อู่หรือว่า ยกไปซ่อม เรามีทีมงานนะครับ ทีมงานออกไปซ่อมให้ที่เกิดเหตุเลยครับ ไปเปลี่ยนคลัตช์ให้ที่หน้างานเลย นี่นะครับ เราก็ไปเราก็จะมีเครื่องมือไปทำให้จบหน้างานเลยนะครับสำหรับรถใหญ่นะครับ Help Car 24 ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นรถฮิโน่ 10 ล้อนะครับคลัตช์หมด เป็นรถคนส่งอาหารสัตว์นะครับ เราก็ไปทำให้ที่เกิดเหตุเลยครับ ที่บนมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์ขาออกพัทยา ตรงนี้ออกด่านมาก็จะเจอเลย <laughs> เสียพอดีเลยคลัตช์หมดนะครับ เราก็ไปช่วยเหลือมา เราก็จะใส่คลัตช์เราจะมีสร้างเครื่องมือไปเสร็จเลยนะครับ เกียร์หนักเป็นตันนะครับ เราก็ทีมช่างไปพร้อมไปช่วยเหลือนะครับ เอา เกียร์ออกมาใส่คลัตช์เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ ใช้งานได้อย่างเดิม ไล่น้ำมันเบรกไล่คลัตช์ให้ใช้ได้อย่างเดิมนะครับ อันนี้ทีมงานช่างใช้ 3 คนนะครับ 2 คนก็ได้คนเดียวก็ลำบากหน่อยครับ อันนี้นะครับก็ช่วยกันทำนะครับ อันนี้สูงหน่อยก็ง่ายหน่อยนะครับ ก็เราจะมีเครื่องมือเข้าไปนะครับ เอาเกียร์ออกมาเพื่อเปลี่ยนเป็นคลัตช์นะครับ เราต้องสร้างเครื่องมือไปนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นคลัตช์ออก เป็นงานที่ยากครับ แต่ก็ทีมงานเราพร้อมนะครับ Help Car 24 ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิด รถเพื่อนๆที่ขับมาและเสียหายนะครับ เป็นรถใหญ่คือคลัตช์ในเรื่องปกตินะครับ ขับมาคลัตช์หมดเปลี่ยนคลัตช์ยกคลัตช์เนี่ย รถใหญ่มันทำยากครับ มันต้องไปทำข้างทางเลย ความอันตรายก็มี เราต้องเตรียม กลวยไปตั้งกันรถนะ เราต้องเตรียมความพร้อมไปเพื่อความ safety เพื่อความ ไม่ประมาทนะครับ เนี่ยกลวยตั้งนะครับไม่ให้รถเขาวิ่งเข้ามาก็เร็ว เราต้องระวังนะครับ ไฟเฟยเตรียมให้พร้อมนะครับ แล้วก็จบงานได้นะครับ โทรได้นะครับ 0863050805 0615795434 นะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งวิดีโอไว้เนี่ยฮะ คาร์ดตัวใหม่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอเนี่ยคลัตช์ตัวใหม่เราก็ใส่คลัตช์เข้าไป นะครับ แผ่นคลัตช์จานกดใหม่นะครับ เพื่อส่วนมากจานกดมันจะล้า โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อผมจะได้เอา เนื้อหาดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ช่วยกันครับ โอเคนะครับ